หมูทอดชาววัง ฟังชื่อแล้วหลายคนอาจคิดว่ามีขั้นตอนการทำที่พิถีพิถันสลับซับซ้อน ว่าแล้วก็ซื้อเขากินดีกว่าครับ วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินจะพาทำสูตรง่ายๆประหยัดครับ งบไม่ถึงร้อยอร่อยไม่แพ้ร้านดังเลยครับ จะทำกินเองที่บ้านหรือต่อยอดทำขาย บอกกันแบบไม่หวงสูตรเลยครับ ใครสนใจตามมาครับ ไปครับ ส่วนผสมของหมูทอดชาววังนะครับ ก็มีเนื้อหมูครับ วันนี้ผมใช้เป็นส่วนสันนอกนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าวครับ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บได้ครับ ผงปรุงรส เกลือป่น แป้งทอดกรอบ ใช้เป็นแป้งทอดกรอบหรือแป้งสาลีก็ได้ครับ รากผักชี กระเทียม เม็ดผักชี พริกไทย ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำเค็มนะครับ มีน้ำมันงาครับ เพื่อนๆไม่มีน้ำมันงาก็ใช้เป็นน้ำมันพืชได้ครับ เรามาเริ่มที่ตำสามเกลอที่จะใช้หมักหมูกันก่อนนะครับ พริกไทยก่อนครับ สามเกลอนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แต่ละอย่างนะครับ พวกเครื่องหอมทั้งหลายนะครับ เราใส่ให้หอมนะครับ เราไม่ได้ใส่เอาจนเกินนะครับแต่จนเกินมันจะกลายเป็นไม่หอมนะครับ เครื่องหอมก็เหมือนน้ำหอมนะครับ ใส่เยอะเกินไปมันก็กลายเป็นไม่หอมนะครับ พริกไทยเนี่ยครับ ถ้าเราใส่เยอะเราเราทอดแล้วมันจะติดกระทะด้วยนะครับ มันจะพาติดกระทะนะครับ ใส่พอประมาณครับ ตามด้วยรากผักชีครับ กระเทียมครับ กระเทียมก็แค่นี้ครับ สามกลีบสี่กลีบนะครับ กลีบใหญ่ก็สามกลีบครับ กลีบเล็กก็สี่กลีบ จุดเด่นของหมูทอดชาววังเนี่ยครับ จะไปอยู่ที่น้ำซอสนะครับ เพราะฉะนั้นหมักหมูเราหมักแค่พอมีกลิ่นหอมหน่อยๆนะครับ หมูทอดมีหลายสูตรนะครับ แต่ละสูตรก็แตกต่างกันไปครับ เพราะฉะนั้นเลือกใส่เครื่องปรุงให้เหมาะสมนะครับ พอเราตำสามเกลือละเอียดแล้วนะครับ ก็ปิดท้ายที่เม็ดผักชีครับ สำหรับเม็ดผักชีนะครับ ให้เราไปคั่วครับ คั่วให้พอส่งกลิ่นหอมนะครับ คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอเราได้กลิ่นหอมขึ้นมาก็ใช้ได้ครับ อย่าคั่วไฟแรงนะครับ ไฟแรงมันจะไหม้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ ตำพอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับ รากผักชี ไอ้เม็ดผักชีนะครับ เรามาต่อที่หมักหมูกันเลยนะครับ นำสามเกลือกับเม็ดผักชีที่เราตำไว้ครับ ใส่ภาชนะเลยครับ เกลือป่นครับ เกลือป่นนิดหน่อยนะครับ อย่าเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะมีน้ำซอสอีกนะครับ ผงปรุงรสครับ ก็น้ำเปล่าครับ ประมาณสัก สามสี่ ช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลายให้เข้ากันครับ จะเพิ่มน้ำไปอีกสักสองช้อนนะครับเป็นห้าช้อนนะครับ น้ำเนี่ยให้ใช้เป็นน้ำเย็นได้นะครับเป็นน้ำเย็นจัดๆนะครับ จะช่วยเรื่องหมูนุ่มด้วยนะครับ ก็ใส่เนื้อหมูครับ ใส่แล้วก็คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้เครื่องเข้าซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับคลุกเคล้าจนน้ำแห้งนะครับ ช่วงที่เราหมักหมูเนี่ยครับถ้าเราขยำเยอะๆนะครับถ้าเราคลุกเคล้าเยอะๆนะครับจะช่วยให้หมูเรานุ่มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ใจเย็นนะครับ ตอนหมักหมูนะครับ หมักหมูก็มีหลายสูตรครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับถ้าเราจะทำหมูหมักทั่วไปต้องการหมูนุ่มนะครับ ต้องการเอาไปทำราดหน้าทำผัดซีอิ๊วก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็จะมีพวกน้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บด้วยนะครับจะช่วยให้หมูนุ่มนะครับ จะใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราทอดนะครับไม่แนะนำให้ใส่น้ำตาลให้ใส่ซอสหอยนะครับ เพราะว่าจะทำให้หมูเราไหม้นะครับเวลาทอดแล้วทอดยากนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับทอดยากนะครับ ขยำมาจนน้ำแห้งประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่น้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชหรือน้ำมันงานะครับ อันนี้เป็นน้ำมันงานะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันงาก็ใส่น้ำมันพืชครับสักช้อนหนึ่งครับ เพิ่มความนุ่มให้กับหมูนะครับช่วยเคลือบเครื่องที่เราหมักไปนะครับ ครับ เคลือบผิวนะครับแล้วก็เพิ่มความมันเงาให้กับผิวด้วยนะครับ ปิดท้ายที่แป้งครับแป้งสาลีหรือว่าแป้งทอดกรอบก็ได้ครับมีแป้งทอดกรอบก็ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้ามันข้นไปนะครับ ก็เติมน้ำเพิ่มได้ครับนิดหน่อยครับ อย่าให้มันข้นหนืดมากนะครับ ครับเสร็จแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับ เราก็พักไว้ครับมีเวลาเยอะก็พักเยอะครับมีเวลาไม่เยอะก็ทอดได้เลยครับ หมูจะนุ่มไม่นุ่มขึ้นขึ้นอยู่กับวิธีการทอดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหมักอย่างเดียวแล้วจะนุ่มนะครับถ้าทอดไม่เป็นก็ไม่นุ่มนะครับ ทีนี้ผมจะพักประมาณสักสิบห้านาทีครับ วันนี้รีบครับหิวแล้วครับ หลังจากหมักหมูมาได้ประมาณสิบห้านาทีนะครับผมจะทอดแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับก่อนจะทอดก่อนจะผัดครับตั้งกระทะให้ร้อนให้มีควันขึ้นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันนะครับ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับในการทอดนะครับกลางค่อนไปแรงนิดๆนะครับ วิธีสังเกตน้ำมันร้อนไม่ร้อนนะครับก็ใช้ตะเกียบจุ่มก็ได้ครับถ้ามีฟองอากาศขึ้นก็แสดงว่าน้ำมันร้อนแล้วนะครับหรือไม่ก็น้ำมันจะเดือดขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ บอกเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูกันนะครับ บอกกันทุกคลิปครับ พอน้ำมันร้อนก็ค่อยๆใส่หมูลงไปครับ ทอดหมูนี่อย่าให้คับกระทะจนเกินนะครับใส่พอประมาณนะครับ กับน้ำมันที่เราใส่ลงไปนะครับถ้าคับกระทะจนเกินเนี่ยความร้อนมันจะไม่พอนะครับ พอความร้อนไม่พอก็จะทำให้หมูกระด้างนะครับจะให้หมูแข็งนะครับ ได้สูตรมาอย่างดีแต่ทอดผิดวิธีก็หมูก็แข็งกระด้างนะครับครับวิธีทอดก็สำคัญนะครับการหมักหมูก็สำคัญครับการเลือกเนื้อหมูก็สำคัญครับ จะใช้ส่วนไหนนะครับ เราใส่ลงไปแล้วครับเรายังไม่ต้องไปคนไปขยับมันนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับให้พอมันเซ็ตตัวครับพอผ่านไปสักแป๊บนึงครับเราลองแตะๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ แล้วก็ ใช้ ใช้ตะหลิวนะครับประมาณนี้ครับ ให้มันแยกจากกันนะครับ ครับสังเกตว่าผมจะใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับน้ำมันเดือดพล่านอย่างนี้นะครับ ครับตอนเราใส่แป้งลงไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณครับพอเคลือบนิดหน่อยนะครับแล้วก็อย่าให้แป้งข้นนะครับ ถ้าแป้งข้นนี่มันจะติดกันด้วยนะครับตอนทอดนะครับ หอมเม็ดผักชีมากเลยครับ นี่ครับให้เราใช้ไฟกลางข้นไปแรงเลยนะครับในการทอดนะครับ ยังเอาพอหมูเริ่มสุกนะครับพอหมูสุกยังไม่ต้องกรอบนะครับ ให้พอส่วนขาวๆนะครับส่วนเนื้อขาวๆส่วนแป้งขาวๆนะครับกลายเป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นกรอบนะครับใกล้ใกล้จะได้แล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้ครับเพราะว่าหมูวันนี้ผมหั่นชิ้นเล็กด้วยนะครับไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นหมูก็ประมาณหนึ่งเซนนะครับ พอเหลืองประมาณนี้ครับไม่ต้องเหลืองไม่ต้องเหลืองทองอร่ามนะครับ เหลืองอ่อนๆนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับ ตักพักเลยครับ เหลืองอ่อนๆประมาณนี้ครับ ตักพักไว้ก่อนเลยครับ ทอดหมูเสร็จแล้วก็ให้เราเทน้ำมันออกนะครับใช้กระทะใบเดิมเลยครับเรามาทำน้ำซอสกันเลยนะครับ ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนเลยครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับแนะนำว่าให้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ เพราะว่ามีจะมีความหวานน้อยกว่าน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายขาวทรายแดงนะครับจะหวานแหลมนะครับ เมนูนี้ไม่ต้องการหวานแหลมนะครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วดำเค็มครับนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับ ซีอิ๊วดำฉลากส้มครับ น้ำมันงาครับไม่มีน้ำมันงาก็ใช้เป็นน้ำมันพืชนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนนะครับ ช่วยให้ผิวหมูเรามีความมันเงานะครับ สวยงามนะครับสำหรับท่านที่จะทำขายนะครับทำขายหรือทำกินนะครับชอบความสวยงามชอบ อยากกินของสวยๆงามๆของอร่อยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดออกไปได้ครับในส่วนน้ำมันพืชนะครับ เปิดแก๊สได้เลยครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับ เคี่ยวน้ำซอสของเราให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะครับ รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆนะครับ เมนูนี้นะครับ เด็กๆชอบนะครับ เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ นะครับ เคี่ยวเอาพอเดือดขึ้นมาเป็น น้ำซอสแบบนี้ครับ ก็ใส่หมูของเราเลยครับ คลุกเคล้าเลยครับ หอมมากเลยครับ หอมสุดๆเลยครับ หอมน่ากินมากครับ หมูวันนี้ผมไม่หั่นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่แล้วมันไม่น่ากินนะครับ หั่นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ครับ ประมาณทอดเสร็จแล้วประมาณเท่านิ้วก้อยนะครับ มันดูน่ากินนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับ ให้น้ำซอสมันเคลือบหมูฉ่ำๆแบบนี้ครับ สุดยอดเลยครับ นึ่งข้าวเหนียวไว้รอแล้วนะครับเนี่ย หมูทอดชาววังครับ เป็นหมูทอดอีกหนึ่งสูตรนะครับ เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ หมูทอดชาววังครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น่ากินสุดๆเลยครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ